สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะกลับมาเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะวิกกี้ไปทำธุระมาเมื่อสักครู่แล้วก็แวะตลาดซื้อกับข้าวเลยนะคะวันนี้วิกกี้ว่าจะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะเพื่อนๆไม่ยากนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่คุณยาย request มาว่าอยากทานแล้วก็อยากแบ่งไปทำบุญด้วยนะคะเดี๋ยววิกกี้จะทำแล้วก็แบ่งให้คุณยายเอาไปทำบุญเนาะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะส่วนผสมไม่ยากเลยนะคะวิกกี้ใช้ไก่น่องสะโพกนะคะไก่นี่วิกกี้หมักน้ำมันหอยพริกไทยแล้วก็น้ำตาลนะคะหมักไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะวิกกี้มีพริกหวานเหลืองแดงหอมหัวใหญ่ต้นหอมนะคะแล้วก็เมื่อวานวิกกี้เหลือ ข้าวโพดอ่อนก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวเราไปปรุงกันหน้าเตาเลยนะคะวันนี้วิกกี้เหมือนมาแบบรีบๆเร่งๆนะคะเดี๋ยวตอนกลางคืนจะมีไปทำธุระอีกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันก่อนเลยนะคะตอนนี้วิกกี้ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะเพื่อที่จะทอด ไก่กันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็วิกกี้ว่าวิกกี้จะไป ซื้อกับข้าวมาอีกสักอย่างหนึ่งเพราะว่าวิกกี้มีแค่กับข้าวอย่างเดียวนะคะก็กลัวจะไม่พอทานนะเนาะก็เลยเออเดี๋ยวไปดูกับข้าวอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าอีกอย่างหนึ่งของวิกกี้นี่จะเป็นอะไรแต่ว่ามื้อหลักๆของวิกกี้เนี่ยวิกกี้ก็จะต้องมีทำสักหนึ่งอย่างเนาะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะก็เป็น guideline นะคะเพื่อนๆวิกกี้ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าวิกกี้ไม่ได้ทำกับข้าวเก่งเนาะแต่ว่าพอทำได้ก็คือวิกกี้ก็เรียนรู้นะคะเพราะว่าเราก็อยากมีคลิป ให้เพื่อนๆได้เห็นกันทุกวันจะได้ไม่ลืมหน้าลืมตานะคะเดี๋ยววิกกี้หั่นผักก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทอดไก่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะหั่นผักให้เสร็จเนาะ พริกของเรานี่นะคะสีสวยจังเลยวิกกี้ชอบชอบแล้วก็มันก็อร่อยมีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆอ่ะค่ะ เชื่อว่าเมนูนี้หลายๆคนต้องชอบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ทำไม่ยากนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกับข้าวไทยของเรานะคะ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆเนาะใครๆก็อยากมาลิ้มลองอยากทานเนาะเพื่อนๆ เพื่อนวิกกี้ที่อยู่ต่างชาติหลายคนนะคะก็บอกว่าอาหารแบบนี้อร่อยไหมถ้าฉันมาเที่ยวเมืองไทยเธอแนะนำฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิกกี้ก็แนะนำเขานะคะเขาก็มาเขาก็ถูกใจอาหารไทยกันนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำมันน่าจะร้อนมากแล้วนะคะเดี๋ยวทอดกันเลยค่ะ วิกกี้หมักไก่ไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทอดไก่ให้เหลืองนะคะวิกกี้ไม่ชอบใส่แป้งนะคะวิกกี้ว่าลองเคยลองแล้วเอาใส่แป้งแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะเพื่อนๆวิกกี้ก็เลยขอทอดแบบว่าเป็นสดๆอย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราทอดเขาให้เหลืองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ไปหั่นผักต่อเลยค่ะ วิกกี้จะหั่นเตรียมของไว้พร้อมให้หมดเลยนะคะ พอไก่สุกเนี่ย ก็สามารถผัดได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วิกกี้เหลือข้าวโพดอ่อนนะคะเพื่อนๆ วิกกี้ก็เลยเออใส่ไปดีกว่า เพราะว่าเอาเก็บเดี๋ยวเขาจะแห้ง เดี๋ยวจะเสีย เสียดายอะค่ะเพื่อนๆ เราเอามาทำผัดให้มันมีประโยชน์เนาะ ก็ พลิกแพลงกันไปค่ะ ประยุกต์กันไปนะคะ เราแม่บ้านยุคใหม่นะคะ อะไรที่พลิกแพลงได้ก็พลิกแพลงนะคะ ประหยัดได้ประหยัดเนาะ อ่า ผักเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักของวิกกี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมเนาะ เดี๋ยวไปดูไก่กันเลยค่ะ ทอดถึงไหนแล้วเนาะ เพื่อนๆค่ะ อ่า <laughs> หั่นผักเพลินลืมกลับ มีออกเหลืองเล็กน้อยนะคะ ไม่ไหม้นะคะเพื่อนๆ เข้าข้างตัวเองเอาไว้ก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวทอดให้เขาออกเหลืองเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยววิกกี้อย่าลืมบอก ส่วนผสมอ่ะ มีกระเทียมสับด้วยนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พริกขี้หนูแห้งนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะเอามาทอดนะคะ ใส่ให้ครบเครื่องเลยค่ะ เพื่อนๆ ถึงๆเลยเนาะ ทำเองเนาะ ใส่อะไรก็ได้ ไม่ใส่อะไรก็ได้เนาะ บางทีก็ลืม ตุ้มๆต่อมๆไปหมดเลยค่ะ วิกกี้เนี่ย ช่วงเนี้ย ค่ะ ทอดไก่เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ ในระหว่างที่ทอดไก่นะคะ วิกกี้ก็จะมาทอด พริก พร้อมไปเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ทอดเขาให้เปลี่ยนสีสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องทอดไอ้นี่มากนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเขาไหม้นะ เดี๋ยววิกกี้ เดี๋ยวไก่ของวิกกี้เนี่ย วิกกี้จะให้เหลืองอีกสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆ ให้เขาฉ่ำอะนะคะ ให้แบบว่าข้างนอกเหลืองข้างในยังฉ่ำๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ ไก่ของวิกกี้โอเคแล้วนะคะ วิกกี้เอาเหลืองระดับนี้นะคะ เพราะว่าวิกกี้ไม่ต้องการให้เขาแข็งนะคะ ต้องการให้เขาเหลืองแล้วก็ฉ่ำค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ อ่ะ วิกกี้เอาให้ดู ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ วิกกี้ไม่ได้ทอดใส่แป้งนะคะ วิกกี้ไม่ชอบให้มันมีแป้งเนาะ เวลาทำกับข้าวเกาะกับข้าวมันจะแบบว่า รู้สึกว่ามันอมน้ำมันมันนู่นนี่นั่นไปหมดอะค่ะเพื่อนๆ ก็เลยแบบเอาแบบอย่างนี้ดีกว่า เราสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นเลยเนาะ ดัดแปลงเอาไปนะคะ เอาตามที่เราชอบเนาะ โอเค เดี๋ยววิกกี้ขอตักขึ้นมาก่อนนะคะ ให้เขาพักก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ ลงมือผัดกันเลยค่ะ วันนี้วิกกี้ไม่ได้ใส่พริกเผานะคะ วิกกี้ไม่ได้อยากทานเป็นแบบพริกเผาเนาะ วิกกี้จะผัดเป็นแบบว่าเม็ดมะม่วงธรรมดา ไม่ได้ใส่พริกเผา ไม่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศอะไรพวกนี้ค่ะ อ่า กระเทียมเจียว เจียวให้หอมค่ะ กระเทียมเจียวใส่ไปแล้วนะคะ วิกกี้จะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนนะคะ โอเค อ่า ขอผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ หอมหัวใหญ่สุกนะคะ วิกกี้ใส่พริก หวานไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะคะ อุ๊ย ให้ดูอะไรลืมค่ะ เดี๋ยวนะ ผัดเขาให้สุกสักเล็กน้อยให้หอมนะคะ แต่ว่าวิกกี้ไม่ได้ผัดเขาสุกมากนะคะ วิกกี้ต้องการให้เขาคงความกรอบของเขาอยู่นะคะ ตัวพริก แล้วก็ตัวข้าวโพดอ่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ วิกกี้ขอผัดให้เขาสุกในระดับหนึ่งนะคะ สุกแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้สุกมากนะคะ วิกกี้ขอใส่ไก่เลยค่ะ ชึบชึบชึบโอเค ปรุงค่ะ ปรุง น้ำมันหอย ชึบชึบชึบ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ ปรุงรสตามชอบนะคะ วิกกี้ปรุงประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า สีสันได้ ชิมรสนะคะ เพื่อนๆชิมรสกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะวิกกี้ได้รสชาติที่ต้องการแล้วใส่เม็ดมะม่วงนะคะ ใส่พริกทอดค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายของวิกกี้นะคะ วิกกี้ขอใส่น้ำมัน งาลงไปเพิ่มความหอมเล็กน้อยนะคะ เท่านี้ก็ เรียบร้อยค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ยิ่งใส่น้ำมันงาเข้าไปยิ่งหอมเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกันที่ โต๊ะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หอมมาก ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากอีกแล้วนะคะ เมนูที่วิกกี้เลือกมาเนี่ย บางเมนูเนี่ย เพิ่งทำครั้งแรก บางเมนูทำบ่อยนะคะ บางเมนูยุ่งยาก บางเมนูไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ ก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆเนาะ สูตรนี้นี่คือทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ทำง่ายๆแถมอร่อย ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลย ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูของวิกกี้ก็เป็นเมนูที่เร่งด่วนอีกแล้วนะคะ วิกกี้มีไปธุระตอนเย็นด้วยนะคะ วิกกี้ก็เลยรีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้วิกกี้ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้วิกกี้ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ นี่ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผัดเม็ดมะม่วงสูตรนี้ง่ายๆนะคะ อร่อยๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ทำตามได้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย